วี ไอ พี แค่ไหน ขึ้นมานอนบนเก้าอี้เลยทีเดียวเชียว ซอกหมอนซะด้วย <laughs> น้องเดียว วี ไอ พี มากเลยแม่ก็กวาดบ้านนะคะทำความสะอาดบ้านอยู่ น้องก็เดินตามก็ได้ยินเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กของเขา ก็มาแอบนอนอยู่ตรงซอกโซฟานี่เอง ดูสิ โอ้โห วี ไอ พี จริงๆลูกแม่ วี ไอ พี เนาะ หาที่นอนสบายเลยใช่ไหมคะ แม่นอนได้แม่ไม่ว่านะคะ แต่ลูกห้ามปี๊ดปี๊ดใส่เก้าอี้เข้าใจไหมคะ นี่คือเก้าอี้รับแขกอยู่หน้าบ้านนะคะ <laughs> เป็นเก้าอี้ไม้โบราณนะคะ ที่รักจังซื้อมาตั้งแต่สมัยที่แม่ ที่รักจังทำงานใหม่ๆเนาะซื้อไว้ที่บ้านแม่นะคะ แต่จะไม่แพนไปดูจุดเพราะว่ามันมีของ มันมีกรรไกรตัดหญ้าวางอยู่นะคะ อยู่บนโต๊ะนะคะ รักจังก็จะแพนแค่ตรงนี้แล้วกันเนาะมีน้องกุ๊กไก่ น้องกุ๊กไก่น้องเดียว นี่ก็คือร่มที่รักจังก็กำลังจะเดินออกไปทิ้งขยะหน้าบ้านนะคะ เตรียมร่มออกไป <laughs> ร่มก็เลยวางอยู่ตีนี้ น้องก็เลยมาหาที่ซุก อ่า หาที่ซุกนอนดูสิ เนี่ย นอนซุกเอียงอิงหมอนซะด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ย จะหาซุกอิงหมอนซะด้วย วี ไอ พี แค่ไหน ไก่ วี ไอ พี แค่ไหน อ่า แม่กวนใช่ไหมคะ เลยนอนไม่สบายใจ แม่กวน แม่ทำเสียงดัง หาที่แอบ คือเขาจะป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆรักจังอะค่ะ รักจังเดินไปไหนทำความสะอาดบ้านเขาก็เดินตาม รักจังมากวาดบ้านในจุดบริเวณนี้ไงคะทุกคนค่ะนี่ค่ะ ยังกวาดขยะไม่เสร็จเลย น้องก็ตามมานอนซุกอยู่ตรงนี้ เมื่อตอนแรกๆที่อัดคลิปแรกๆรักจังไปทำความสะอาดอยู่มุมระเบียงอีกมุมหนึ่งเขาก็ไปนอนซุกใกล้ๆเหมือนกัน พอรักจังย้ายมาทำตรงนี้ น้องก็มานอนซุกใกล้ๆอีกแล้ว นี่ยังกวาดขยะยังไม่เสร็จเลย <laughs> น้องก็มานอนซุกอยู่ใกล้ๆนะคะ น้องเดียวไก่แสนรักนะคะ เป็นเพื่อนรักจังนะ เนี่ยเขาจะเป็นไก่ตัวผู้เนาะ เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็กๆ น้องเขาก็จะติด เขาไม่ไปอยู่กับกุ๊กไก่แล้วไม่อยู่กับกุ๊กไก่แล้วอยู่กับแม่จ๋าแล้วใช่ไหมลูก แต่เขาก็จะห่วงตัวแหละค่ะ เพราะว่าเขาเป็นไก่หนุ่มเนาะ เขาไม่สนิทแบบ เรียกว่า เดี๋ยวจะให้จับไหมดูสินะคะ น้องเดียวทำไมลูกไม่นอนสักทีอะลูกมาแม่จับหน่อยนะคะ คนเก่งของแม่เนี่ยแม่หนีหนีไม่หนีสิคะจะหนีแม่ทำไมล่ะ ลูกมาหาแม่แล้วลูกหนี อ่าเดี๋ยวนี้ให้จับแหละ โอ้แม่มีเหงื่อเหงื่อออกตาแล้วลูก อืมหนูมานอนใกล้ๆแม่เหรอคะอืมมานอนใกล้ๆแม่เหรออ่านอนไปนอนไปเดี๋ยวแม่ทำความสะอาดบ้านต่อนะ แม่กวาดพื้นต่อนะ ลูกนอนอยู่ตรงนี้นะ ลูกไม่ต้องเดินไปไหนแล้วค่ะ ลูกนอนอยู่ตรงนี้แหละ แม่จะกวาดอยู่แค่ตรงนี้แหละนะคะ ลูกก็นอนอยู่ตรงนี้เลย นอนเลยนอนเลยแม่ไม่ว่าค่ะ เดี๋ยวแม่ขอเก็บ ขอเก็บร่มลูกจะได้นอนสบายอ่ะแม่แม่เก็บร่มอุ้ยลูกแม่ขอโทษ <laughs> ร่มสปริงน้องตกใจกระโดดไปเลยอ๋อน้องตกใจแม่เก็บร่มเหรอลูกแม่เก็บร่ม ไม่ต้องตกใจลูก เดินไปละ เดินไปละ เดินไปละอ่ะอ่ะแผ่นตามตรงนี้เป็นด้ามกรรไกรตัดตัดหญ้านะเอ้ตัดกิ่งไม้ตัดหญ้านะจังก็จะแผ่นให้เห็นเฉพาะด้ามแล้วกันเนาะนี่น้องเดินไปแล้ว น้องเดินไปไหนคะ น้องเดินไปไหนต่อนี่เมื่อกี้น้องนอนอยู่บนเก้าอี้นี้นะคะ เตียงนี้นะคะ ขึ้นไปนอนต่อแน่เลย ดูซิน้องจะไปทำอะไรต่อ น้องเดียวครับ <laughs> แค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบ ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูน้องเดียวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย น้องเดียวบ๊ายบายกล้องลูกน้องเดียว เดินไปละ